ครับผม วันนี้ก็เป็นการมาติดตาม ผลงานการรักษาหน้ายางตายนึ่งนะครับ ปุดเดช บ้านแม่บงใต้นะครับ วันนั้นได้มาทำการรักษาแล้วหนึ่งรอบนะครับ นะครับกินแล้วครับผม จากวันนั้นนี่แทบมีเลยนะครับ ยางออกหัวไปหน่อยเดียวนะครับ อืม นี่นี่มันเข้าแก่นนะ นะครับ มียางซึมนะครับ โอเค รักษารอบที่สองครับ ขีดต้นเลยครับผมผม
ขนาดใส่เคมีแล้วนี่นะ
นะครับ เวลากินนะครับ เรื่องนี้ต้องลึกๆหน่อยบ่เนี่ย
มันเปียกมันเน่าหมดแล้ว
ถึง ครับเปลือกนอกเน่าบ่ ครับ รักษาตัวที่สองครับเริ่มมียางไหลแล้วครับ ประพัดมาบงไต้นะครับ